ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น สิบสอง ค่ำ เดือน สิบสอง ปีชวด คนเกิดวันอาทิตย์ คุณทำงานหนักและผลที่ได้รับก็คุ้มค่า จะมีเงินจำนวนมากที่มาจากความพยายาม ความอุตสาหะของคุณเข้ามาในระบบการเงินของคุณ หากจะลงทุนอะไรในวันนี้ต้องใช้เงินทุนสูงเพื่อผลกำไรที่สูง วันนี้คุณจะได้เงินจากพรสวรรค์ ความคิดสร้างสรรค์ และฝีมือของคุณเอง การค้าขายจะได้กำไรงาม เพราะคุณช่ำชองในการซื้อมาขายไป ยิ่งงานเก็งกำไร ซื้อขายหุ้น คุณจะยิ่งทำเงินได้มากในวันนี้ค่ะ หากคุณหลายใจ วันนี้จะต้องเหนื่อยที่จะสับราง หรือพลวันกับการปรับความเข้าใจ เพราะจะถูกจับได้ ทำให้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันให้ปวดหัว ทั้งวันนี้ยังต้องระวังปัญหาเรื่องการเงินในครอบครัว ที่จะทำให้คุณยิ่งต้องใช้สมองมากขึ้นไปอีก สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมคนคอยช่วยเหลือ ลูกน้องบริวารอยู่ในโอวาท และการสั่งการที่ดี ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ เวลามงคล เก้านาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันจันทร์ งานนอกสถานที่ได้พบปะผู้คนจะโดดเด่นเป็นพิเศษสำหรับคุณในวันนี้ แต่ก็ดูคุณจะสนุกสนานจนไม่ค่อยจะเป็นงานเป็นการ ทำให้อาจถูกตำหนิได้ เพิ่มความจริงจังขึ้นอีกนิดนะคะ เพราะหากคุณตั้งใจในงาน ผลงานของคุณจะโดดเด่นกว่าทุกคนอย่างแน่นอน คุณมีโชคทางด้านการเงินก้อนใหญ่ ได้เงินจากงานที่ทำอยู่ จากผู้ใหญ่หรือจากมรดก วันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปหมด ยิ่งเป็นธุรกิจที่ใหญ่โต เงินก็จะยิ่งมาก ความเสี่ยงในด้านการเงินของคุณมีน้อย หรือแทบไม่มีเลย มีเกณฑ์ได้รับของขวัญ ของมีค่า หรือลาภผลเงินทองจากคนในครอบครัวหรือคนรัก ชีวิตรักราบรื่น มีความสุขดีมาก ต่างคนต่างหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กัน คนโสด มีเกณฑ์ได้พบกับความรักที่โรแมนติก และจะถูกใจกันตั้งแต่แรกเห็น สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุหรี่ เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ความไม่หวั่นไหวต่อสิ่งทั้งปวง ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมชื่อเสียงเกียรติยศ ความน่าเกรงขาม และความเคารพ เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ถึง สิบสองนาฬิกา คนเกิดวันอังคาร คุณจะได้รับการเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนยศ ผู้ที่ตั้งเป้าหมายไว้ในงาน จะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยม คุณจะมีความก้าวหน้า และได้รับการยอมรับในงานทุกแขนง วันนี้คุณไม่อยากจะให้เงินที่คุณหามาได้ กระเด็นออกทางไหนเลย คุณจึงค่อนข้างประหยัด จนบางครั้งไม่ยอมจ่ายในสิ่งที่ควรต้องจ่าย แถมยังคิดแต่จะเอาประโยชน์ฝ่ายเดียว ก็ขอให้ระวังการถูกมองว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวได้นะคะ จะมีการกลับมาคืนดีกันของคู่รักที่แยกกันอยู่ หรือมีปัญหาระหองระแหงกันมานาน จะมีความเข้าใจกันมากขึ้น และรักกันมากขึ้นอีกด้วย ขอให้ลดพฤติกรรมแข็งกร้าวที่สร้างความทุกข์ให้แก่คุณและคนรักมายาวนานลงในวันนี้นะคะ มีเกณฑ์ได้โซ่ทองคล้องใจอีกด้วยค่ะ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมเสน่ห์ ความเมตตา คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบสองนาฬิกา และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน งานที่ต้องติดต่อเจรจาจะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี โดยเฉพาะจากเพศตรงข้าม คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีเกณฑ์ได้ขยายกิจการออกไป อาจได้มีการเฉลิมฉลองในความสำเร็จในงาน วันนี้อาจจะถึงขั้นทำอะไรไม่ถูก เพราะไม่รู้จะหมุนเงินยังไง เงินที่คาดหวังไว้ก็จะต้องพลาดหวัง คนที่เคยช่วยเหลืออุปถัมภ์ก็ไม่ยอมช่วยเหลืออีก จำเป็นต้องไปหยิบยืม แต่ก็ไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน เรื่องเงินทำให้คุณเครียด แต่อย่าเพิ่งเครียดเกินจริงไปนะคะ บางทีปัญหาก็ไม่ได้ใหญ่อย่างที่คุณวิตกกังวล ความรักของคุณน่าตื่นเต้น บางคู่จะได้เดินทางร่วมกันอย่างมีความสุข คนโสดอาจได้พบกับคนที่น่าสนใจในระหว่างการเดินทาง คุณกระตือรือร้นที่จะสร้างความรักที่มั่นคงและจริงจัง สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจ สง่าราศี และความเคารพรัก เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางคืน คุณขยัน อดทน และงานในวันนี้จะเริ่มมั่นคงเป็นปึกแผ่น บางคนจะได้เปิดกิจการเป็นของตนเอง ผลงานที่คุณบากบั่นตั้งใจทำมากำลังส่งผลเป็นความสำเร็จในแบบที่คุณพอใจ การเงินมีมาไม่ขาดมือ ความสามารถของคุณจะส่งผลให้การเงินของคุณมั่นคงขึ้น คุณมักจะได้รับเงินจากต่างประเทศหรือชาวต่างชาติ คุณฉลาดในการหาเงิน แต่ก็ควรรู้จักเก็บออมไว้ด้วยนะคะ คุณคิดว่าอยู่คนเดียวดีกว่า ในเมื่อคุณเองก็พร้อมทุกอย่าง และสามารถพึ่งพาตนเองได้ และประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีที่ผ่านมา ก็ยิ่งทำให้คุณมั่นใจที่จะดูแลตนเองให้ดีมากขึ้น คนมีคู่ใส่ใจเรื่องความมั่นคงในครอบครัวเป็นหลัก ไม่มีเรื่องโรแมนติกในวันนี้ค่ะ สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมความไว้วางใจ ความว่านอนสอนง่ายของลูกหลาน บริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ในโอวาท ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมการเงินคล่องมือ มั่งคั่งร่ำรวย มีโชคดีทางการเงิน และอสังหาริมทรัพย์ เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกา คนเกิดวันพฤหัสบดี ทำงานวันนี้มีความวิตกกังวลสูง ไม่ค่อยมีสมาธิ และมักจะมองอะไรในแง่ร้าย ทำให้วันนี้งานที่ออกมาไม่ดีเท่าที่ควร ระวังการถูกตำหนิจากนายจ้าง หรือผู้ใหญ่ในจุดนี้ด้วยนะคะ หากทำการค้าขายก็มักจะกลัวการถูกเอาเปรียบ หรือบางทีก็ไม่สามารถตัดสินใจอะไรเด็ดขาดได้ทันท่วงที ทำให้เสียประโยชน์ ต้องตั้งสติให้ดีนะคะ การเงินทำให้คุณเครียด ไม่มีหมุน เงินขาดมืออย่างหนัก ซึ่งความเครียดนี้จะส่งผลต่อสุขภาพของคุณได้ ขอให้ระวังด้วยค่ะ ระมัดระวังการถูกโกง ถูกหลอก ล่อลวงให้เสียเงินก้อนใหญ่ วันนี้อย่าเพิ่งไว้ใจใครในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ความรักของคุณจะสมหวัง โดดเด่น คุณมีเสน่ห์มาก มีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่มีฐานะร่ำรวย ซึ่งอาจเป็นชาวต่างชาติ หรือคนที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ ครอบครัวมีความสุข มีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน บางคนจะได้เดินทางท่องเที่ยวรอบโลกอย่างมีความสุข สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน ส่งเสริมความน่าเกรงขาม อำนาจวาสนา และความเชื่อฟัง ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมโชคดีทางการเงิน มรดก และความมั่งคั่งร่ำรวย เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกา คนเกิดวันศุกร์ สิ่งที่จะสร้างปัญหาให้กับงานของคุณ คือความสัมพันธ์ชู้สาวที่ผิดประเพณีอันดีงาม ที่หากคุณเข้าไปเกี่ยวข้อง หรือมีส่วนด้วยแล้ว จะเกิดผลกระทบที่ไม่ดีต่องานที่ทำอย่างใหญ่หลวง ระวังการถูกหลอก ถูกโกงจากเพศตรงข้าม ที่มักใช้เสน่ห์ยั่วยวนคุณ เงินไม่ได้หาง่ายนัก แต่ก็ไม่ยากเกินไปสำหรับคุณ คุณสบายๆในการหาเงิน เพราะรู้ว่าหากขยันก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจ คนที่ทำงานเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายจะให้โชคแก่คุณค่ะ ความใส่ใจเป็นจุดเด่นของคุณในการเอาชนะใจคนที่คุณหมายปอง คุณโรแมนติกและเติมความหวานให้กับคนรักของคุณอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ความรักมีความสุขสมหวังเป็นอย่างดี ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่มีอายุมากกว่า เข้ามาสนใจและใส่ใจคุณอย่างมาก สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความน่าเลื่อมใส สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และความร่าเริงใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพยกย่อง เพิ่มสง่าราศีและความเมตตา เวลามงคล สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันเสาร์ ในหัวคุณมีไอเดียต่างๆมากมาย คิดโปรเจกต์ใหญ่ และอยากจะทำให้สำเร็จ วันนี้จึงพยายามหาแนวทาง หรือหุ้นส่วน เพื่อมาช่วยเหลือให้โปรเจกต์ของคุณเป็นจริง คนที่ทำงานประจำ มีเกณฑ์ต้องเดินทางในเรื่องงาน ส่วนคนที่ทำงานรับจ้างทั่วไป อาจมีการว่าจ้างงานจากต่างประเทศ หรือต่างถิ่น คุณจะได้โชคจากเด็ก หรือบริวารที่เป็นเด็ก งานใดๆที่เกี่ยวกับเด็กจะทำเงินให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ และวันนี้ยังเหมาะแก่การลงทุนใหม่ๆ หรือซื้อของชิ้นใหม่ เพราะจะคุ้มค่า และจะยังสามารถสร้างรายได้ หรือให้โชคกับคุณได้อีกด้วย บางคนก็ได้รับเป็นของสวยงาม เครื่องประดับมีค่า โชคทางการเงินดีมากค่ะ ความรักของคนโสดค่อนข้างอ่อนไหวง่าย คุณจะมีความรู้สึกผูกพันกับคนที่เข้ามาในวันนี้อย่างประหลาด และยังเชื่อมั่นในความรู้สึกที่เกิดขึ้นอย่างแรงกล้า หากคุณเป็นหนุ่มโสด และได้พบหญิงลักษณะอ่อนหวานช่างฝัน ก็ลองเข้าไปทำความรู้จักดูนะคะ ส่วนคนมีครอบครัว ความรักแน่นแฟ้น โรแมนติก และมีรสรักที่หอมหวาน สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือและประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมอำนาจวาสนา บารมี มีคนเคารพยำเกรง เวลามงคล สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ